สวัสดีนักศึกษาภาษาบาลีทุกท่าน ในวันนี้เราก็จะมาเรียนในธรรมบทภาคที่เจ็ดกันต่อ เป็นประโยคที่น่าสนใจประโยคที่ยี่สิบแปด ขอให้นักศึกษาทั้งหลายเปิดหนังสือไปที่หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เรื่องเขมกะเศรษฐิปุตตะ เริ่มตั้งแต่โสกิระอภิรูโปอโหสิเยภุยเยนะเป็นต้นไป กิระได้ยินว่าโสเขมโกอันว่านายเขมกะนั้นอภิรูโปเป็นผู้มีรูปงามอโหสิได้เป็นแล้ว อิทิโยอันว่าหญิงทั้งหลายเยภุยเยนะโดยมากทิศวาเห็นแล้วตังเขปกังซึ่งนายเขมกะนั้น ราคาพิภูตาผู้อันราคะครอบงำแล้วณอสักขินสุไม่ได้อาจแล้วสันถาตุงเพื่ออันตั้งอยู่ด้วยดี สกะภาเวนะโดยภาวะอันเป็นของตน โสปิเขมโกอันว่านายเขมกะแม้นั้นปรทาระกัมมาภิระโตวะเป็นผู้ยินดียิ่งแล้วในกรรมคืออันคบหาซึ่งทาระของชายอื่นเทียวอโหสิได้เป็นแล้ว อัฏฐะครั้งนั้นราชปุริสาอันว่าราชบุรุษทั้งหลายขเหตวาจับแล้ว นางเขมกังซึ่งนายเขมกะนั้นรัตติงในเวลากลางคืน ทัสเสสูงแสดงแล้วรัญโยแก่พระราชา ราชาว่าพระราชา อวัตวาไม่ตรัสแล้ว วัจนังซึ่งพระดำรัสกินจิอะไรอะไรตังเขมกังกะนายเขมกะนั้นจินตเนนะ ด้วยอันทรงดำริอิติว่าอาหังนั้นว่าเราลัชชามิย่อมละอายมหาเศรษฐิสะ ต่อมหาเศรษฐีอิติดังนี้ ราชปุริเสทรงยังราชบุรุษทั้งหลาย วิสัชชาเปสิให้ปล่อยแล้วปณะแต่ว่าโสเขมโกอันว่านายเขมกะนั้นณวิรมิเอวะ ไม่เว้นแล้ว อะถะครั้งนั้นราชปุริสาอันว่าราชบุรุษทั้งหลายขเหตวาจับแล้วนางเขมกังซึ่งนายเขมกะนั้นทัสเสสูงแสดงแล้วรัญโยแก่พระราชา ทุติยังปิแม้ครั้งที่สองตติยังปิแม้ครั้งที่สามราชาว่าพระราชาราชปุริเสทรงยังราชบุรุษทั้งหลายวิชาเปสิเอวะ ให้ปล่อยแล้วนั่นเทียวมหาเศรษฐีอันว่ามหาเศรษฐีสุตวาฟังแล้ว ตังปวัตติงซึ่งความเป็นไปทั่วนั้นอาทายะ พาเอาตังเขมกังซึ่งนายเขมกะนั้นอาทายะตัวนี้เป็นสมานกาลกิริยานะครับมากับคมธาตุในความไป คันตวาไปแล้วสันติกังสู่สำนักสัตถุของพระศาสดา อาโรเจตวากราบทูลแล้วตังปวัตติงซึ่งความเป็นไปทั่วนั้นอาหะ กราบทูลแล้วอิติว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญตุมเหอันว่าพระองค์เทเสถะขอจงแสดง ธัมมังซึ่งธรรมอิมัสสะเขมกัสสะแก่นายเขมกะนี้เถิดอิติดังนี้ สัทธาอันว่าพระศาสดากเทตวาตรัสแล้วสังเวคะกถังซึ่งกถาอันแสดงซึ่งความสังเวชตัสสะเขมกัสสะแก่นายเขมกะนั้น ทัสเสนโตเมื่อทรงแสดงโทสังซึ่งโทษประทาระเสวนายะในอันคบหาซึ่งทาระของชายอื่นอภาสิได้ตรัสแล้วคาถาซึ่งพระคาถาทั้งหลายอิมาเหล่านี้ อิติว่านะโรอันว่านระปามัตโตผู้ประมาทแล้ว ปรทารูปเสวี สนธิกันนะครับ ผู้เข้าไปคบหาซึ่งทาระของชายอื่นโดยปกติ อาปัจฉติย่อมถึงทั่วฐานานิซึ่งฐานะทั้งหลาย จัตตาริสีอปุญญลาภังคือซึ่งอันได้ซึ่งเหตุมิใช่บุญปะทมังที่หนึ่ง ขึ้นมานะครับตัวนี้ที่ที่ใส่คำว่าคือเข้าไปเนี่ยเพราะว่า ตัวนี้ซึ่งฐานะทั้งหลายเป็นพหุวจนะตัวนี้เป็นทุติยาวิภัตติเหมือนกันแต่เป็นเอกวจนะท่านเรียกศัพท์ทั้งหลายเหล่านี้ว่าตัวสรูปะในทางสัมพันธ์นะครับ นานิกามสายยังคือซึ่งอันนอนตลอดกาลอันไม่เป็นที่ต้องการทุติยังที่สองนะครับขึ้นมา นินทังคือซึ่งอันนินทาตติยังที่สาม นิริยังคือซึ่งนรกจตุถังที่สี่อปุญญลาโภจะอันว่าอันได้ซึ่งเหตุมิใช่บุญด้วยคติปาปิกาจะอันว่าคติอันลามกด้วย โหนติย่อมมี ตัสสะนรัสสะแก่นระนั้น ขึ้นมานะครับ รติตัวนี้คือรตินะครับ รติอันว่าความยินดีสัตทิงกับอิทธิยาด้วยหญิง พีตายะผู้กลัวแล้วปุริสสะ แห่งชายพีตัสสะผู้กลัวแล้วโถกิกาเป็นธรรมชาติหน่อยหนึ่งโหติจะย่อมเป็นด้วยขึ้นโหติเข้ามานะครับ จะตัวนี้ก็เป็นจะควบภาคเข้าไปราชาว่าพระราชาปะเนติย่อมทรงลงทันดังซึ่งอาจยาคารุกังจะอันหนักด้วยจะควบภาคเช่นเดียวกันนะครับตัดสมาเพราะเหตุนั้น นะโรอันว่านระนะเสเวติไม่พึงคบหาประทารัง ซึ่งทาระของชายอื่นอิติดังนี้ตรงนี้มีเสวีตีตินะครับอัตโถอันว่าอาจว่าขึ้นมาตรงนี้นะครับทุกขการณานี้ซึ่งเหตุแห่งทุกข์ทั้งหลายอิติดังนี้ตัทธะปเทสุในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาปทัสสะแห่งบทว่าฐานานิอิติดังนี้อัตโถอันว่าอาจว่าสมันนาคโตผู้มาตามพร้อมแล้วสติโวสักเคนะด้วยอันสละลงซึ่งสติอิติดังนี้ปทัสสะแห่งบทว่าปมัตโตอิติดังนี้อัตโถอันว่าอาจว่าปาปุนาติย่อมถึงอิติดังนี้ปทัสสะแห่งบทว่าอาปัจฉติอิติดังนี้อัตโถขึ้นมานะครับอันว่าอาจว่าอุปเสวันโตผู้คบมันอยู่ทารังซึ่งทาระปรัสสะปุริสสะของชายอื่นอุปทจารีชื่อว่าผู้ประพฤตินอกทางโดยปกติอิติดังนี้ปทัสสะแห่งบทว่าปรทารูปเสวีอิติดังนี้ ตัวอุปถปจารีที่แปลว่าชื่อว่าเพราะมีศัพท์ที่เป็นอันตะปัจจัยอยู่ข้างหน้านะครับ อัตโถอันว่าอาจว่าอกุศลลาภัง ซึ่งอันได้ซึ่งอกุศลอิติดังนี้ปทัสสะแห่งบทว่าอปุญญลาภังอิติดังนี้ อัตโถอันว่าอาจว่าอัตตานะครับถ้าไม่มีศัพท์อะไรเข้ามาเขานิยมขึ้นอัตตาเข้ามานะครับอัตตาอันว่าตนอิจฉติย่อมปรารถนายะถาโดยประการใด ในประโยคยะนะครับนิยมขึ้นคำว่าอัตตาเข้ามา นะโรอันว่านระอะลพิตวา ไม่ได้แล้วไสยังซึ่งอันนอนเอวังโดยประการนั้น ละปติย่อมได้ไสยังซึ่งอันนอนกาลังตลอดกาล อนิจจิตังอันอันตนไม่ปรารถนาแล้วอนิจจิตังคือว่าไขความเข้าไปนะครับปริตตกังเอวะอันนิดหน่อยนั่นเทียวอิติดังนี้ปทัสสะแห่งบทว่านินะนิกามไสยังอิติดังนี้ ขึ้นอัตโถมาตรงนี้นะครับ อัตโถอันว่าอาจว่าอปุญญลาโภ อันว่าอันได้ซึ่งเหตุไม่ใช่บุญ อะยังจะนี้ด้วย คติอันว่าคติ นิระยะสังขาตาอันบัณฑิตนับพร้อมแล้วว่านรกปาปิกา อันชื่อว่าบาปการเนนะเพราะเหตุเตนะอปุญเยนะอันไม่ใช่บุญนั้นด้วยนะครับโหติย่อมมี ตัวนี้ที่แปลว่าชื่อว่าเพราะมีศัพท์ที่แปลว่าเพราะอยู่ข้างหน้าตรงนี้นะครับตัสสะนรัสสะแก่นระนั้นเอวังอย่างนี้อิติดังนี้ปทัสสะแห่งบทว่าอปุญญลาโภจะอิติดังนี้ อัตโถอันว่าอัตว่าขึ้นมานะครับรติอันว่าความยินดีสัตทิงกับอิทธิยาด้วยหญิงพีตายะผู้กลัวแล้วภูริสัสสะแห่งชายพีตัสสะ ผู้กลัวแล้วตัสสะนั้น ยาใด รติอันว่าความยินดี สาปิแม้นั้นโถกิกา เป็นธรรมชาติหน่อยหนึ่งโถกิกาคือว่าไขความไปนะครับปริตตาเป็นธรรมชาตินิดหน่อยโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ ปทวยัสสะแห่งหมวดสองแห่งบทว่ารตีจะโถกิกาอิติดังนี้อัตโถอันว่าอาจว่าราชาอันว่าพระราชาปเนติย่อมทรงลงทันดังซึ่งอาจยาคารุกังอันหนักหัตถัดเฉทาทิวเสนะด้วยสามารถแห่งเหตุมีการตัดซึ่งมือเป็นต้นด้วยจะด้วยตัวนี้นะครับอีติดังนี้ปทัสสะแห่งบทว่าคารุกังอิติดังนี้อัตโถอันว่าอาจว่านโรอันว่านระขึ้นมานะครับเสวันโตคบหาอยู่ประทารังซึ่งทาระของชายอื่นปาปุนาติย่อมถึงฐานานิซึ่งฐานะทั้งหลายอปุญญาทีนิมีเหตุไม่ใช่บุญเป็นต้นเอตานิเหล่านั้นยัสมาเหตุใดตัดสมาเพราะเหตุนั้นกิริยาปามาสนะครับนโรอันว่านระณเสวยะไม่พึงคบหาประทารังซึ่งทาระของชายอื่นอิติดังนี้ปทัสสะแห่งบทว่าตัดสมาอิติดังนี้เทศนาวสาเนในการเป็นที่สุดลงแห่งเทศนาเขมโกอันว่านายเขมกะปฏิตหิ ตั้งอยู่เฉพาะแล้วโสตาปฏิภเลในโสดาปฏิผล มหาชโนอันว่ามหาชนกาลังยังการวีตินาเมสิให้น้อมไปล่วงวิเศษแล้วสุขังสบายปถายะจำเดิมตะโตกาลโตแต่การนั้นประโยคนี้เป็นประโยคกิ่งศัพท์ที่ขึ้นมาลอยๆนะครับขึ้นปุจฉาเข้ามา ปุจฉาอันว่าอันถามว่าปณะก็ปุพพกรรมมังอันว่าปุพพกรรมอัสสะเขมกัสสะของนายเขมกะนั้นกิ่งอย่างไรอิติดังนี้ วิสัชนังขึ้นมานะครับอันว่าอันแก้ว่ากิระได้ยินว่ากัสสปะพุทธกาเลในการแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะโสเขมโกอันว่านายเขมกะนั้นอุตตมะมันโล เป็นคนปล้ำผู้สูงสุดอุตวาเป็นอาโรเปตวายกขึ้นแล้วสุวรรณปตากานิซึ่งธงแผ่นผ้าอันเป็นวิการแห่งทองทั้งหลายทเวสองผืน การจนะถูเป บนสถูปอันเป็นวิการแห่งทองทะสะพลัสสะของพระทศพลทเปสิตั้งไว้แล้วปัทนังซึ่งความปรารถนาว่าอิทธิโยอันว่าหญิงทั้งหลายอวเสสาผู้เหลือลงทเปตวาเว้นเว้นตัวนี้เป็นวิเศษณะนะครับยาติสาโลหิติทิโยซึ่งหญิงผู้เป็นญาติและหญิงผู้เป็นไปกับด้วยโลหิตทั้งหลายทิศวาเห็นแล้วมังซึ่งเราระชันตุจงกำหนัดอิติดังนี้อิทังกัมมังอันว่ากรรมนี้ปุพพกรรมมังเป็นบุพกรรมอัสสะเขมกัสสะของนายเขมกะนั้นอิติดังนี้เตนะเพราะเหตุนั้นอิทธิโย อันว่าหญิงทั้งหลายปเรสังปุริสานังของชายทั้งหลายเหล่าอื่นทิศวายเห็นแล้วตั้งเขมกังซึ่งนายเขมกะนั้นนิพัตตัฏฐาเนในที่แห่งนายเขมกะนั้นบังเกิดแล้วณอาสากิงสุไม่ได้อาจแล้วสันถาตุงเพื่ออันตั้งอยู่ด้วยดีสกะภาเวนะโดยภาวะอันเป็นของตน อิติดังนี้แลนะครับอิติสุดประโยคเช่นนี้ไม่มีเลขในเข้ามาอยู่สุดประโยคสุดท้ายด้วยให้แปลว่าดังนี้แลนี่ก็เป็นประโยคที่น่าสนใจอีกประโยคหนึ่งในธรรมบทภาคที่เจ็ดขอให้นักศึกษาทั้งหลายที่เรียนภาษาบาลีในวันนี้ จงเป็นผู้มีความสุขและความเจริญในธรรมทุกท่านเทอญ